ฉีเจ้าระดืนหนือจืนมาแล้วค่ะ มารายงานตัวกับแฟนๆ ข่าวแรกต้องยกให้ความเซอร์ไพรส์จากละครเล่ห์ร้ายเกมลวงตอนจบที่เพิ่งลาจอไปหมาดๆ ในตอนท้ายมีนักแสดงคู่จิ้นฟินเวอร์อย่างยูพิง ยูโรยศวรรธน์และพิ้งค์พลอย ปภาวดี รับบทชนพรรษา ใครคิดถึงยูพิงฟินไปเลยสิจ้าเบื้องหลังฉากนี้หนูจืนละคันปากอยาก spoil แฟนๆ มากๆ แต่อดใจไว้ให้ทุกคนเซอร์ไพรส์งานนี้ผู้กำกับเติ้ลตะวัน request เองว่าต้องเป็นคู่นี้เท่านั้นยูโรและพิ้งค์พลอย ก็เคลียร์คิวให้เลยสิคะ
ชน กลับบ้านได้แล้ว
งั้นหนูขอตัวกลับก่อนนะคะพอดีว่าเพื่อนมาแล้ว
ส่วนฉากจบของโดนัทภัทรพลและทิสาวริธิสาก็ฟินไม่แพ้กัน เบื้องหน้าหวานละมุน แต่เบื้องหลังร้อนฉ่าเลยจ้า เหงื่อไหลทั้งคู่ งานนี้ไม่เป็นปัญหาผู้กำกับเติ้ลตะวันเปิดเพลงบิวให้เกาหลีเกาใจสุดๆค่ะ
แล้วก็ยื่นมือให้
สวมแหวนแล้วก็จูบ
บัตรหลวงบีบ and action
ต้องมีเพลงบิ้วด้วยเหรอ
ครับ
อินมากด้วยนะ อินเหรอ
ใช่ครับจะได้รู้ว่าจังหวะวางเพลง
โอ้เก่งมาก
ใครอยากชมเล่ห์ร้ายเกมลวงย้อนหลัง ชมได้ใน Netflix นะคะ ช่วงนี้พักกันก่อนช่วงหน้ามีหนุ่มๆสาวๆมาสวัสดีปีใหม่ช่อง เจ็ด HD เพียบเลย เดี๋ยวมาชมกันต่อนะคะ มาสดใสกันต่อกับหนุ่มๆสาวๆจากช่อง เจ็ด HD ที่ทยอยมาสวัสดีปีใหม่และตรุษจีนที่ช่อง เจ็ด HD กันหลายคน สาอนิสามาเป็นประจำทุกปี มาแต่ละครั้งขนมต้องมีคอนเทนต์ฮาๆต้องมาค่ะ
อบอุ่นสนุกสนานเหมือนเดิมค่ะเฮฮาเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ได้รับคำแนะนำต่างๆ มากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจากผู้ใหญ่เองหรือว่าพี่ๆทีมงานเองค่ะ ก็ทำให้เราได้ นำคำแนะนำพวกนั้นมาปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นไป ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆ คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองค่ะ
ส่วนกลุ่มนี้นำมาโดยคู่รักสุดหวานเกรซ พัชร์สิตาและอ้นอัครวัฒน์พร้อมด้วยกอขอคอเอ้ยเพื่อนรักอย่างแชปวรากรที่มาเป็นประจำทุกปีเช่นกัน ฝากแฟนๆติดตามและเป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะ
สองคนนี้เขาจะแบบเออมุ้งมิ้งกันสองคน
ไม่ เพราะว่าเธออะเพราะว่าเธออะไปมุ้งมิ้งกับหลุย ฉันก็ไม่รู้จะแยกเธอกับหลุยออกจากกันยังไงใช่
ไม่มีชับไปกับไอซ์มั่งเลย เลี้ยว
ไม่ ไปกับหลุยไปกับหลุยเยอะกว่า นี่ฝากหน่อยเนื่องในโอกาสวันแม่
ครับผมก็อยากจะบอกให้ ยังไม่ถึงหายังทำไมวะ ฝากผลงานก็ตอนนี้ก็มีเอ่อเดี๋ยวรอพ่อตาปืนโตเนาะแล้วก็เดี๋ยวประมาณสักกลางๆปีก็จะมีหนังนะครับ
ของเกรซก็โอป้าลัมซิ่งนะคะถ่ายทำ ปิดกล้องไปแล้วเรียบเรียบร้อยค่ะแล้วก็รักแท้แซบหลายนะคะแล้วตะวันอับดาวอีกเรื่องหนึ่งที่แบบ รีรันอยู่ค่ะ
ฝากรายการครับก็มีสองรายการนะครับ Motor Channel แล้วก็ ดวลเพลงดังพลังมัธยมครับฝากด้วยครับ
นอกจากสวัสดีปีใหม่ผู้ใหญ่แล้วก็อยากจะขอบคุณสวัสดีปีใหม่แฟนๆทางช่อง เจ็ด เอช ดี ด้วยนะครับก็ขอบคุณที่คอยสนับสนุนช่อง เจ็ด HD แล้วก็พวกเราด้วยยังไงก็ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขกันมากๆนะครับในวันปีใหม่นี้แล้วก็ตรุษจีนด้วยนะครับทั้งปีเลยดีกว่า
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ